เฮ้ย เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ และตอนนี้เราอยู่ในเกม Warhammer 40K Battlesector นะฮะ โอเค กลับมาอีกแล้วสำหรับเกมซีรีส์ Warhammer 40K <laughs> โอเค มา นี่ก็เป็นแนวเกม วางแผนสงคราม Turn Based นะครับผม โอเค มาเริ่มเล่นกันเลย <coughs> เดี๋ยวก่อน Space Marine 2นี่เป็นในเรื่องของ Ultramarine ใช่ไหมโอเค คราวนี้เราจะมาเล่นเป็น Blood Angel กันนะฮะโอเค เริ่มเลย Age of Crimson Dawn นะฮะ tutorial ไม่ต้อง <coughs> โอเค แล้วก็มีเนื้อเรื่องด้วย <coughs> อะไรเนี่ย สมรภูมิ ดาวบาว เรา Blood Angel เริ่มทำการฟื้นฟูอะไร Homeworld ของ เริ่มทำการฟื้นฟู Homeworld ของตัวเองและ chapter จาก อะไรเนี่ย <coughs> จากการช่วยเหลือของกองยาน Indomitus Crusade เขาได้ทำการส่งมอบอะไร Primaris Space Marine เพื่อฟื้นฟูอะไรวะ กำลังพลที่สูญเสียไปของพวก Blood Angel นะฮะ <coughs> แล้วก็ยังมีอะไรอ่ะ การพบเห็น Tyranid ยังมีการพบเห็นเหล่า Tyranid อยู่เอ้ยทุย แปลอะไรของกูเนี่ย <coughs> อ๋อยังมี เหล่า Tyranid ยังหลงเหลืออยู่นะ <coughs> แล้วก็อะไร Primarch โรเบเต้กิลมานหลังจากช่วยฟื้นฟู หลังจาก ฟื้นฟูกองกำลัง Blood Angel ด้วยการส่งมอบ Primaris Space Marine ให้แล้วเนี่ยเขาก็ ออกไปจาก ดาวบาวนะแล้วก็ไปทำ Indomitus Crusade ต่อนะฮะ Sergeant คาริออนก็ถูกเรียกกลับมาที่ดาวบาวเซคันดัสนะฮะ <coughs> โอเค แล้วก็ทำการ อะไรวะ ทดสอบ Primaris รุ่นใหม่ ก็น่าจะเป็น กองกำลังส่งมอบนั่นแหละ โอเค ก็โอเคไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ <coughs> ไปทำการกวาดล้าง Tyranid ของ Hive Fleet Leviathan ต่อ นะฮะ ก็น่าจะเนื้อเรื่องจากสงครามดาวบาวปะอันนี้ น่าจะอันนี้อะไรความยาก มี setting อันนี้ด้วย โอเค ก็เป็นระดับที่เขา setting มาให้นี่แหละ ระดับปานกลาง โอเค ลุย <coughs> บอกไว้ก่อนนะ ผมเพิ่งเล่นเกมนี้นะซื้อมาปุ๊บกูกดเล่นเลย <laughs> กด
Time flows in contradictions since the invasion. There's an unexpected slowness in the aftermath of an impossible victory. A languid sweetness of air, tasted by the hapless victor. And yet,
ครับ
I also feel the turning of change, and the accumulated minutiae that falls to the survivors. Corpses to be burned, fortifications to be rebuilt, neophytes to be blooded. Regardless of our losses, we are the angels of death, and we are always prepared for war. Not that these are concerns for the fledgling Primaris right now. Balfora is an unforgiving tutor.
เอ้ย
Dante says that you are blood angels. Prove it! Show me that the blood of the great angel flows within your veins.
มาโชว์พลังที่แท้จริง ของ Blood Angel
Battleline squad ready.
โอเค นี่คืออะไร นี่คือ โอ้ ท่าน Sergeant ลบ CMP เดี๋ยวมีทีละนิด เดี๋ยว ทีละนิด3กอง <coughs> 2คน เอ้ย2กอง มีตรงนี้ ตรงนี้ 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 ต้องแบ่ง เอ้ย แบ่งอะไรวะ นี้ไม่ได้ งั้น ท่าน Sergeant move มาตรงนี้ก่อน
We are the Blood Blades of Skyfall.
We are Blood Blade ถ้าอันนี้ล่ะ
To the sky, brothers!
Jetpack Jetpack พุ่งมาเลย
For Sanguinius!
ชู for Sanguinius แล้วก็
The Swarm has no right to live!
ตี มัน ฮ่าฮ่าไอ้พวกทีละนิดหน้างอโอเค การยิง bolter ใส่มันซะ
Engaging the enemy.
ปุ้ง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 โอเค ตายหมด ฮ่าฮ่าฮ่าโอเคทำอะไรไม่ได้ละโอ้แต่อันนี้ยัง
Your orders.
ได้อยู่ ตรงนี้มาได้ไหมตรงนี้มันก็มาได้นี่หว่าเดี๋ยว <coughs>
We are the sons of Sanguinius.
ถ้าย้ายมาตรงนี้ยิงได้ป่าวะ น่าจะยิงได้แหละมั้ง อ๋อ มีตรงนี้ด้วย โอเค วิ่ง
For the Emperor!
มากันตรงนี้เชิบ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 โอเค ตรงนี้ เป็น
Ready to strike!
เฮ้ย เป็น ใส่ชุดเกราะ Terminator ยิงมันด้วยอันนี้เลย
Thin their numbers.
ยิง
They will not overwhelm us.
อ๋ออันนี้มันต่อยนี่ ว่ะ อุ๊ย มันมีสวนมันมีสวน อันนี้ก็ย้ายมาตรงนี้ลบ แล้วก็ทำการยิง bolter ใส่
Death to the Xenos Swarm.
ไอ้พวก Xenos โสโครก ตรงนี้มันอยู่ทางต่างระดับเดี๋ยวนะ
Battle line squad ready.
move มาตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ยิงใส่มันเลย เพี้ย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 ตายหมดนะฮะโอเค
There can only be victory.
โอเค จ่าวิ่งมาเร็วจ่า นี่ก็ยัง move ได้อยู่เนาะ
Yes.
move มา <coughs> แล้วนี่ก็กันตรงนี้ไว้แล้วก็รอ ตัวตรงนี้อีก โอเค enter เอ้ย เฮ้ยมันมาข้างหลัง โอ้
Push them back!
หู ไอ้เหี้ยโดนโจมตีจากด้านหลัง อย่าแล้ว เอา Terminator รับ <laughs> แทนเฮ้ย ทำการเคาน์เตอร์กลับโอ้ย <laughs> ยังจะข่วนกูได้อีก โอเคมีแค่นี้เนาะโอ้โห
We fight and we die for the Imperium.
อันนี้ น่วมเลย <coughs> น่วมเลยนะฮะเดี๋ยวต้อง นี่
For the Emperor!
หันมาทางนี้โอเคเอา bolter ยิงใส่มันเลย ปุ้ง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  ฮ่าฮ่า ยิงต่อ
Engaging the enemy.
ปุ้ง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 ยิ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 งตายหมดนะฮะวู้ มูฟไป จ่ามาช้าจังเลยจ่า เอ้า
My fury will be fast.
มี jump pack นี่หว่าทำ ไมเราไม่เรียกจ่ามา
On my honor.
ลงตรงนี้แล้วกัน <coughs> วิวเพราะว่า เอ้าใช้ไม่ได้ โอ้ วิ่งมา อันนี้ โบสตอบอันนี้อ๋อเป็นเมลี ไม่เป็นไร
Your orders.
เอาให้ยิงไป ยิงเพี้ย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 เรียบร้อย จบ
Moving.
<coughs> เดี๋ยวกระจายกำลังก่อน กันตรงนี้ เอ้ย
Close combat support.
หันหน้าไว้อันนี้ก็หันหน้าไว้ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน อ๋อ เราไปดูหน่อยก็ได้ปะ
Roger that!
ชึบ ยังมีอยู่ Overwatch ตรงนี้เลย อันนี้ยังได้ไป โอ้แต่ใช้ Overwatch ไม่ได้
For Sanguinius!
For Sanguinius ชึบชึบมีอะไรอีกไหม มีสองอันนี้เนาะโอเค รอมันเข้ามา
They shall not pass!
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาแล้วมันมาแล้ว Overwatch ยิงมันเพีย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 โอ้โหตายไปสองตัวเองเหรอ โอ้ย ไม่ติด พวก Terminator ด้วยนะไม่
Push them back!
โอ้โห เฮ้ยขอดูกัปตันอยากเห็นกัปตันบูเอาไม่ได้โอ้โห
We are the sons of Sanguinius. For the Emperor!
ถอยมา เฮ้ยถอยไม่ได้ ไม่ Space Marine ตายหนึ่งนาย เอาสองนายไปแล้ว Jesus ยิงมัน
Death to the Xenos Swarm!
ปุ้ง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  <coughs> วิ่งมาตรงนี้โอ้โหลบอย่างเยอะ นี่
The Swarm has no right to live!
วิ่งไปตีใส่มันเลย ชัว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  เฮ้ยมันหนี มันหนีอย่างนั้นเลย เฮ้ย นี่หันหน้าไว้นี่ก็ยิงเฮ้ย
Yes!
เอาให้ตายเอาโหไม่ได้ว่ะ ไม่ได้โอ้หมดแล้ว
Your orders.
<laughs> มานี่ ปึ๊บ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 ยิงมัน
Engaging the enemy.
เพีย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 โอ้โหไม่ตายสักตัวเลยวัด ใช้ bolter ก็ไม่ได้ นี่ melee ลัสกัน
Open fire!
ลองยิงดู โอ้โหเหลือตัวเดียว ไม่ได้แล้ว <coughs> โอเค ข้ามไป
I await their mistake.
เฮ้ย แทะ เฮ้ย นี่เรียบร้อย ตอนนี้ก็
The enemy waits for us.
<coughs> โอเคมันต้องมีอยู่มันต้องยังมีอีกดิใช่ไหม ตรงนี้ล่ะ ไอ้พวกตรงนี้ยังไม่เห็นเลย
Battle line squad ready.
มันต้องมีมาอีกดิ มันต้องไม่มีแค่นี้เว้ย
With haste.
<coughs> ข้างหลังมีอะไรไหมไปดูดิไปดู กระจายกำลัง เอาเจอแล้วโอ้โห แย่ละ กระจายกำลัง สองกองตรงน
Your orders.
ี้ ก็กลับ มันมีสองกองอยู่ตรงนี้ โอเค
We are the sons of Sanguinius.
โฟกัสไว้ โอเค Overwatch and Confirm มาแล้ว
Overwatch.
โอ้ตายตัวหนึ่ง เฮ้ย Terminator เหลือรอดอยู่3ตัว จ่ายิงมัน โอ้โห อะไรวะ อ่ะทำอะไรอ่ะโอ้ยจะตีโดนอีก นี่มันยิงทะลุได้ไงวะเนี่ย <laughs> อยู่ในเขตการเฝ้าระวังของเรา ไม่นะอย่า โอ้ย เกือบสิ้นแล้วสองคนนี้ เทีละนิดกองนิด เดี้ยงไป แล้ว
We fight and we die for the Imperium.
จับตาดูตรงนี้โอเค
Sanguinius watches over us.
เข้าไปตีมันเลย ไปเลย โอ้โหอย่างแรง โอเค เป็นอย่างนี้แล้วก็ อ้อมมาข้างหลังเลยลูก ครบสองอ้อมมาตรงนี้ แล้วก็ยิงมันซะ ยิงเพียบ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 เฮ้ย เฉือนมันด้วยโปเตอร์ เอ้ยไม่ยิงมันดีกว่า ยิงมัน มึงเป็น Space Marine หรือ Stormtrooper วะเนี่ย เฮ้ย
They shall know death!
เออ โอ้ <laughs>
You can fight. I'll give you that.
เมื่อกี้
I don't know yet if you truly are scions of Sanguinius, or just some ruse of the Archmagos. Battle will decide. It always does.
เมื่อกี้ <laughs>
Immediate assistance required.
มันเกิดอะไร
Tyranids converge at the Voxcaster relay on the Cell Veritas western edge.
Form on me, brothers! It appears Balfora has decided she's not yet done with you.
โอเค เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นฮะท่านผู้ชม พวกคุณเห็นเหมือนผมไหม <laughs> เมื่อกี้มันคืออะไร <laughs> เฮ้ย เป็น Space Marine นะเว้ย ไม่ใช่ Stormtrooper ไอ้บ้า <laughs> โอเค ไป proceed ไปเลย โอเค ภารกิจแรกเราผ่านอย่างง่ายดาย แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีผู้สูญเสีย
In the grim darkness of the far future, there is only war. People are born,
จักรวาลอันแสนกว้าง
they live,
อันมืดมิดอันแสนกว้างใหญ่มีเพียงสงครามเท่านั้น
they suffer, and die.
ผู้คนเกิด
Rarely of natural causes.
โอ้
Days prior to the fall of Cadia,
ใช้พวกเขาเกิดมาใช้ชีวิตและตาย
Dante faced his greatest challenge. Hive Fleet Leviathan had broken through the Krypton Shield, and the Tyranids bore directly for the sacred homeworld of the Blood Angels,
Tyranid โจมตี homeworld ของ Blood Angel บาวหลังจากอะไรนะFall
Baal.
of Cadia การล่มสลายของเคเดีย
Sons of Sanguinius rallied from the far corners of the galaxy.
ลาบท แห่งแซงกวิเนียถูก
Complete strangers died side by side as brothers.
รวบรวมมา จากทั่วทุกกาแล็กซี่
Yet even this unprecedented congregation could not hold back the great Devourer.
ร่วมเป็นร่วมตายกันใน สงครามนี้
In their darkest moment, <clears throat> the Blood Angels gathered around Lord Commander Dante,
ในช่วงเวลาแห่งความมืดมิด
a last stand.
Blood Angel ทุก นาย
They gave themselves to the Red Thirst and stood in defiance of the alien,
รอบตัว Commander ดัน เต้ พวกเขายอมจำนนต่อ Red Thirst
not for survival, for the chapter was doomed,
ต่อสู้กับศัตรูไม่ใช่เพื่อ ความอยู่รอด
but for the honor of their sire,
แต่เพื่อเกียรติ
the great angel Sanguinius.
ของยมทูต เทวทูตอันยิ่งใหญ่
And then,
เทวทูตผู้ยิ่ง ใหญ่
Pandemonium, the Cicatrix Maledictum opened and tore the galaxy in two.
แซงกวิเนียส จะยมทูตให้ได้เลย กู
Time stretched, contorted.
Demon of Khorne
Demons of Khorne poured across the moon of Baal Primus,
ปรากฏตัวที่ดวงจันทร์บาวพรีมัส
tearing at Xenos and Marines alike.
โอ้ my god
Havoc reigned. But just as quickly as it appeared, the Cicatrix Maledictum contracted. It took with it both the demons and vast swathes of Hive Fleet Leviathan.
เอ้ย
In their place, the Indomitus Crusade appeared, helmed by the Avenging Son himself, Primarch Roboute Guilliman.
เพราะว่าปรากฏตัวแบบพระเอก
The Blessed Primarch didn't just bring relief to Baal. He brought with him the Primaris Space Marines, thousands bearing the mark of the Blood Drop.
เขาได้
The Primaris were larger, stronger, more resilient than their firstborn brethren.
มาตัว เปล่าเข้ามากับ Primaris Space Marine
But to the Blood Angels, they represented a different kind of salvation.
อ่าฮะ
The promise of these super soldiers
โอเค พวก Firstborn ก็ไม่ค่อย
was of an improved gene line, more pure and closer to that of Sanguinius.
อะไรวะ
Away from prying ears, Archmagos Cawl whispered that they showed fewer signs of the flaws that plagued the Great Angel's blood.
แบบจะมีความ สงสัยในตัว ของพวก Primaris อยู่ก็นะพวก Firstborn
No more thirst beating at their hearts. No more armor to be painted black. A semblance of normality has since returned to Baal. The monolithic Indomitus Crusade prepares to leave. Commander Dante, now Lord Regent of half of the Imperium, works to heal his chapter and Baal of the trauma suffered at the hands of Leviathan. And on the moon Baal Secundus, Sergeant Carlion hurries to the aid of a sanguinary priest.
โอเค หลังจากนั้น Commander Dante ก็ <coughs> ฟื้นฟู chapter ของเขาแล้วก็ Homeworld ของเขาต่อไป หลังจากสงครามล้างปฐพีดาวบาวนะฮะโอเค นี่ก็จะเป็นอะไรวะเนี่ย <coughs> Age of อ๋อ น่าจะเป็นภารกิจต่อไปปะอัปเกรด อ๋อ อัพ Army Maintenance New Unit เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ เราใส่ unit ใหม่เข้าไปได้งั้นเหรอ ตอนนี้เรามีอะไรเนี่ย Assault Squad เรามี Assault Squad อยู่1ใช่ไหม แล้วก็มี <coughs> Aggressor ที่เป็นที่ใส่ชุดเกราะ Terminator ใช่ไหม โอเค อันนี้เท่าไหร่เนี่ย 400 ทับ 600 ขาด 200 ใช่ไหมต้องอันเนี้ยใส่ได้ บวกเข้าไป
We are the walls! We are the guns!
แล้วก็เหลืออยู่2ว่าเราจะเลือกอะไร ระหว่าง Assault Squad กับIntercessor ที่เป็นกองลาดตระเวนAssault Squad เลือดน้อยกว่า แต่ว่าอะไร Evasion การมองเห็นปะ น่าจะเยอะกว่า เอาพวก นี่แล้วกัน โอเค
We fight and we die for the Imperium.
ดันไป แล้วก็อะไรเนี่ย HQ Upgrade Center เฮ้ย อ๋อ มีให้อัปเกรดอย่างนี้ด้วย ว้าว โอเค ตอนนี้เรามี2โอเค อัปเกรดนี่ต้องใช้ 1 อัพไป -1 ติ๊กอันนี้อะไร ไปก่อน first อะไรวะเนี่ย assault cannon stop ปุ๊บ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  <coughs> บวก10ตอนนี้เราเน้นใช้ intercessor แล้วก็ ต้องอัพ intercessor ก่อนนั่นนะ ถ้าอย่างนี้เนี่ยเราต้อง อัพ intercessor ไปก่อนละกัน เพราะว่าเรามีไอ กองลาดตระเวนเยอะสุดแหละ หมายถึง unit ลาดตระเวนนะก็อัพไป อัพได้ป่าวะ อัพไม่ได้เหรอ อาจจะต้องใช้2นะ อ๋อ นี่ไง ต้องใช้2กะโหลก เรามีแค่1 เพราะฉะนั้นเราเลยยังอัพไม่ได้ แต่ว่า มีอันอื่นไหม หรือไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว มีแค่นี้เนาะ งั้นก็ confirm ไปเลย โอเค แล้วนี่คืออะไร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กดไม่ได้ ช่างมัน โอเค <coughs> โอเคฮะ คุณผู้ชมฮะ สำหรับ Warhammer 40K Battlesector Part แรกก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม โอเค แล้วเจอกัน part หน้าผม บ๊ายบายครับ